ก็สวัสดีผู้ชมช่องฮันนี่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ออกมาหาผึ้งนะครับผม มาเจอหนึ่งรังอยู่ข้างหลังนี้นะครับ รังใหญ่เลยนะครับผม อยู่ต้น มะขามเทศนะครับผม มีหนามนะครับ แล้วมันหนามคุมนะครับผม ก็จะยากนิดนึงครับรังนี้ครับ แต่ดีที่มันไม่สูงนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปรับชมกันด้านบนนะครับผม โอเคครับ กว่าจะขึ้นถึงนะครับ เพราะว่ามันหนามเยอะครับ เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนดีกว่านะครับผม โอเคครับผม ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ รังจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผม ใหญ่นะครับผม โอ้โห น้ำใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง พอได้ครับรังนี้ โอเคเลยนะครับผม ดูเหมือนมีรอยคนมาตีไปแล้วนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะตีไม่ได้มั้งครับ ว่ามีรอยตัดกิ่งไม้นะครับ น่าจะเป็นมือใหม่มั้งครับผม ตัดแล้วขึ้นมาแล้ว น่าจะเอาไม่ได้ครับ ตามความคิดนะครับผม น้ำมันก็เยอะนะครับ โอ้โห น้ำพอได้เลยครับพี่น้อง อย่างต่ำๆ 4-5 โลไม่ขาดแน่นอนครับ น้ำเยอะครับผม มาตีผึ้งกลัวแต่น้ำกับมดนะครับผม <laughs> ดูครับพี่น้อง โอ้โห หัวน้ำ โอ้โห ลามคอนด้วยครับพี่น้อง พัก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  อ๋อพี่น้อง เบิ่งดูหัวน้ำนะ ไงครับนี่ครับ หมานแล้วครับ เอานี้หมานแล้วครับ พักครับผมทางนี้ น้ำเยอะครับพี่น้อง น้ำก็เยอะ น้ำก็เยอะนะครับรังนี้ คุ้มอยู่ครับผม คุ้มอยู่ครับ หัวน้ำครับพี่น้อง 7-8 โลขึ้นครับ สวยงามครับ ปาดกันครับผม อันดับแรกเราต้องปาดเกสรก่อนนะครับผม อย่าไปเสียดายนะครับ ถ้ามันปนเกสรเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะครับน้ำผึ้งนะครับ ตัดออกไปเลยครับผม ถ้าไปเสียดายเนี่ย น้ำผึ้งเราจะไม่มีคุณภาพมันจะเสีย ไวนะครับ เก็บไว้ได้ รังนี้แบ่งกับคนมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งเป็น2ถุงนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก้อนหนึ่งนะครับผม ถ้าปาด ครั้งเดียวหมดเลยเนี่ยมัน เดี๋ยวมันจะยกไม่ไหวนะครับ มันหนักครับพี่น้อง หัวที่เหลือนะครับผม ปาดอีกหัวหนึ่งครับผม
2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาเลือกกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นเลือกนายกเลือกเบอร์ 2 นันทวันไกรศรีวัฒนะ ต๊อกเบอร์ 2เลือกสทเขต 1เริ่มต้นที่เบอร์ 8 9 10 11 12 13 ยกทีม เลือกสทเขต 2เริ่มต้นที่เบอร์ 7 8 9 10 11 12 ยกทีมเขตพรรคเริ่มต้นที่เบอร์ 7 8 9 10 11 12 ยกทีมเขต4เริ่มต้นที่เบอร์ 7 8 9 10 11 12 ยกทีมเมืองขอนแก่นทั้งทีต้องมีประสบการณ์โปร่งใสและประสบการณ์ประสานการมีส่วนร่วมกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นอนาคตเริ่มขอนแก่น
มันโอบคอนนะครับผม มันเลยปาดยาก
สวัสดีค่ะดิฉันนันทวันไกรศรีวัฒนะต๊อกนะคะผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเบอร์ 2กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น
มันติดกิ่งนี้ด้วยนะครับ มันเลยเข้าไปปาดยากนะครับ
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาเลือกกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นเลือกนายกเลือกเบอร์ 2 นันทวันไกรศรีวัฒนะ ต๊อกเบอร์ 2เลือกสทเขต 1เริ่มต้นที่เบอร์ 8 9 10 11 12 13 ยกทีมเลือกสทเขต 2เริ่มต้นที่เบอร์ 7 8 9 10 11 12 ยกทีมเขตพรรคเริ่มต้นที่เบอร์ 7 8 9 10 11 12 ยกทีมเขต 4เริ่มต้นที่เบอร์ 7 8 9 10 11 12 ยกทีม ต้องมีประสบการณ์โปร่งใสและประสบการณ์ประสานการมีส่วนร่วม พัฒนานคร
โอ้โห สวยงามครับพี่น้อง นี่นะครับ ตอนไว้นะครับผม เดี๋ยวมาปาดอีกรอบครับ ซ้อนถุงนะครับ เพราะว่าน้ำมันเยอะ เดี๋ยวมันไปเกาะน้ำขาด ตอนนี้ก็ลงมาเรียบร้อยนะครับพี่น้อง มาสรุปยอดกันนะครับผม หัวน้ำ ก้อนนี้ก็ประมาณ 3-4 โลได้ครับผม ตัวนี้ก็ประมาณ2โลนะครับผม หัวน้ำนะครับ รวมๆก็ประมาณรังนี้ก็ประมาณ7โลได้อยู่ครับผม หัวน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาตอนเอาใหม่นะครับผม ก็จะปล่อยไว้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็ปล่อยไว้สัก20วันนะครับ ตามที่ผมตอนนะครับผม บางคนก็อาจจะ ตอนไว้15วันนะครับผม แล้วแต่คนนะครับผม แต่สำหรับผมรอให้มันสร้างดีๆเลยนะครับผม 20 วันแล้วก็มาตัดนะครับผม รอบหน้านี่ส่วนมากรอบที่2เนี่ยจะเยอะกว่ารอบแรกนะครับ น้ำผึ้งนะครับผม ถ้าเป็นผึ้งตอนนะครับ ส่วนมากถ้าวันนี้ได้ประมาณ7โลรอบหน้าอาจจะได้เป็น10ก็ได้นะครับผม แล้วแต่พื้นที่ดอกไม้เยอะดอกไม้น้อยนะครับผม แต่ส่วนมากรอบที่2เนี่ยจะได้เยอะนะครับผม ส่วนมากที่ผมตีมาก็รอบแรก 8-9 โล รอบ2เนี่ยเป็น10ขึ้นนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอบหน้า มาตัดกันมาลุ้นกันนะผมว่าจะได้กี่โลนะครับสำหรับรังนี้นะครับผม นับอีก20วันนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ